สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้มาดูแนวคิดในการบริหารทีมขายนะในการที่จะเริ่มสร้างเริ่มที่จะหาคนเพิ่ม มันจะมีสัญญาณอะไรจากจุดไหนอย่างเงี้ยให้มันถูกวิธีนะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาธุรกิจให้มันโตขึ้นเลยก็ว่าได้นะ พูดถึงการจ้างลูกน้องครับ มันก็ต้องมาดูเหตุและปัจจัยก่อน สาเหตุที่เราต้องจ้างเนี่ยก็เพราะว่า เราต้องการขยายธุรกิจนะครับ ตัวเราเองเนี่ยทำธุรกิจมาประมาณหนึ่งเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีทีมมาเสริมนะเพื่อให้ธุรกิจมันโตขึ้น ด้วยศักยภาพของคนที่มันมีจำกัดนะครับจำกัดที่เห็นเห็นเลยก็คือเวลานะครับเรื่องของเวลาเป็นเรื่องที่เราทำงานเต็มที่เนี่ยเต็มที่เลยนะผมว่าสิบชั่วโมงนี้ก็แบบเก่งมากๆแล้วว่าแปดชั่วโมงไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นเรื่องมาตรฐานที่หลายคนเนี่ยควรจะทำได้แต่ถ้าแบบเก้าสิบเมื่อไหร่เนี่ย ก็แทบจะหมดวันแล้วนะครับไม่ได้ทำอย่างอื่นนะครับจ้างลูกน้องเข้ามาเพื่อขยายธุรกิจทีเนี้ยเราต้องมาดูเรื่องปัจจัยก่อน อย่างแรกคือตัวธุรกิจนะครับธุรกิจเนี่ยมันต้องเห็นการเติบโตเท่านั้นนะครับ โตไปข้างหน้านะครับมีโอกาสในการขยายตลาดหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีสัญญาณเชิงบวกที่เขาเรียก happy problem นะสัญญาณเชิงบวกที่ว่าก็คือว่า ลูกค้าเข้ามาจนรับไม่ทันอย่างเงี้ยลูกค้ามีเยอะมากจนเราให้บริการไม่ไหวนะครับต้องการเซลล์เนี่ยเข้ามาช่วย take care ในส่วนนี้นั่นเองนะ อันนี้คือปัจจัยแรกก็คือเราเห็นโอกาสในเรื่องของสิ่งที่ผมจะเรียก happy problem เสมอนะครับเพราะว่า มันสามารถแก้ปัญหาได้แล้วเราได้ตังค์เพิ่มขึ้นสิ่งนี้เขาจะเรียก happy problem นะครับต่อมาอย่างที่สองเนี่ยก็คือว่าเราต้องมีปัจจัยเรื่องของการเสิร์ฟงานด้วยนะเสิร์ฟมันคืออะไร สมมติลูกค้าเข้ามาเยอะก็จริงเนี่ยเราเห็นว่าต้องจ้างเซลล์มา take care ถูกไหม แต่เราก็ต้องมีสินค้าหรือว่ามีบริการที่มันพร้อม service ได้อย่างเพียงพอนะครับพูดง่ายๆก็คือมีของพอขายอะ นึกถึงร้านหมูกระทะก็ได้ หมูกระทะเนี่ยสมมติมันดังนะครับอร่อยของเราเนี่ยฟลุกขึ้นมาแต่ขีดจำกัดก็คือเรื่องสถานที่เรื่องโต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะน้อยอ่ะพอโต๊ะน้อยเนี่ยคนต้องรอคิวถูกป่ะต่อให้คุณจ้างเด็กเสิร์ฟจ้างเซลล์อะไรมา take care แต่ว่าไม่มีโต๊ะให้กินนะครับหรือว่าหมูไก่ผักอะไรพวกเนี้ย มาไม่ถึงไม่ทันของมันหมดก่อนเนี่ยก็เป็นยังไงล่ะมันก็เกิดเหตุการณ์ว่าคนที่มาต่อคิวอ่ะไม่พอใจก็เสียโอกาสทางการขายนะครับดังนั้นต้องดูด้วยว่าเรามีกำลังในการเสิร์ฟด้วยไหมนะครับก็มาดูที่ตัวสินค้ากับตัวทีมเขาเรียก operation ถ้ารวมๆนะ operation ก็คือทีมติดตั้งทีมส่งมอบเนี่ยทั้งหมดจะเป็นเรื่อง operation ล้วนๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่าเราน่าจะเสิร์ฟได้อย่างเพียงพอนะครับการจ้างเซลล์เนี่ยก็ควรจะรีบ action เลยนะครับทีนี้มันจะต้องเริ่มยังไงถึงจะถูกวิธีนะ อย่างแรกเนี่ยเราต้องประเมินจากเงินในกระเป๋า นะครับ ตัวของ budget นะผมจะใช้คำว่า budget ล่ะ เช่นทั้งปีเนี่ยเราจะต้องจ้างคนคนหนึ่งเนี่ยเงินเดือนอาจจะเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย เป็นปีเนี่ยก็เป็นแสนนะถูกไหมยิ่งค่าตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยค่าตัวแพงนะครับเช่นเซว่า สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น น่ะก็แสดงว่าคุณต้องจ่ายเรื่องค่าประสบการณ์ใช่ไหมครับค่าประสบการณ์ที่ยิ่งเยอะ มาจากบริษัทที่แบบโปรไฟล์ใช้ได้เนี่ยค่าตัวก็ยิ่งแพงนะต้องดูงบในกระเป๋าเราด้วยนะครับยิ่งถ้าใครเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยบอกเลยว่า อะไรที่มันจะต้อง save ได้ก็ต้อง save ไว้ก่อนนะครับแล้วด้วยความว่าบริษัทเราอ่ะมันยังเล็กอยู่นะครับการจะทุ่มเงินในการจ้างคนค่าตัวแพงอ่ะมันไม่ใช่มีแค่ว่าเรามีตังค์ไหมนะแต่ว่าคนที่มาอยู่กับเราอ่ะแล้วถ้าเขาโปรไฟล์ดีอ่ะเขา happy หรือเปล่าด้วยนะครับกับสภาพแวดล้อมในองค์กรก็คืออะไรครับเอาตั้งแต่ตัวออฟฟิศอ่ะ บางคนเนี่ยคือทำงานตึกหรูมาตลอดเนี่ยพอมาเห็นสภาพออฟฟิศคุณอาจจะเป็นตึกแถวอย่างเงี้ยหรือเป็นหมู่บ้านเนี่ย คือเขาก็อาจจะไม่อยากทำแล้วอ่ะเบือนหน้าหนีใช่ไหมที่จอดรถอะไรก็ไม่มีอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องตัวออฟฟิศอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกบริษัทยักษ์ใหญ่อ่ะโอ้โหมันมีมุมคาเฟ่มันมีมุมพักผ่อนอะไรดูดีแต่พอมาบริษัทเราเนี่ยดูก็อย่างเช่นถ้าตึกแถวใช่ปะนั่งอัดๆกัน ต้องแบบถอดรองเท้าอะไรขึ้นไปแบบมันก็เหมือนบ้านนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีผลอยู่เหมือนกันนะในการที่จะแบบจ้างคนเนี่ยเพราะฉะนั้น พอคุณไม่ได้พวกกลุ่มโปรไฟล์ดีหรือพวกที่มันติดหรูเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้แบบ ก็ต้องเป็นเกรดรองลงมานะครับพอเกรดรองลงมาเนี่ยข้อดีเห็นๆเลยก็คือค่าตัวมันไม่ได้แพงใช่ปะแต่แน่นอนว่าคุณภาพมันก็อาจจะลดหลั่นกันไปนะครับเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ต้องมาดูอีกว่าตัวคนที่เราจะได้เนี่ยต้องมาดูด้วยตัวองค์กรเราถ้าใครทุนหนาเนี่ยอาจจะแบบตั้งแต่ออฟฟิศสวยให้เงินเดือนได้เยอะเพื่อนร่วมงานก็มีแต่คนเก่งๆลองนึกถึงพวกบริษัทพวกสตาร์ทอัพหรือพวก ไอ ที นะพวกนี้คือมีเงินจ้างใช่ปะแบบไประดมทุนมาเนี่ย มันก็คือทำออฟฟิศหรูหราเลยอ่ะเอาคนโปรไฟล์ดีเงินเดือนแพงๆก็ทำได้มันเลยทำให้สร้าง culture แบบโอ้โหดูเป็นคนฉลาดดูเป็นคนเก่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี ที่แบบค่อยๆขยายแบบ มันไม่จำเป็นต้องแบบลงทุนกับคนเยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้ที่ผมจะบอกนะโดยเฉพาะทีมเซลล์อ่ะทีมเซลล์อ่ะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันต้องเป็นคนที่อยากรวยแล้วก็ถึกทนนะครับอยากรวยกับถึกทนไม่ได้ว่าเกรดแบบต้องสี่จุดหรือไปจบแบบจุฬาอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่จำเป็นนะครับต้องเอาคนที่ mindset ดีขายเก่งนะครับที่เราต้องการนะคนเป็นกองหน้านะครับทีนี้มาดูเรื่องของจำนวนทีมขายกันบ้างดีกว่านะครับแน่นอนครับถ้าคุณขายเองมาตลอดอ่ะจ้างคนเนี่ยมันก็ควรจะจ้างเลยถ้าธุรกิจมันโตนะครับอาจจะเริ่มที่คนสองคนกำลังดีนะทีนี้เรามาดูว่าจะจ้างเยอะจ้างน้อยดูจากอะไรเขาเรียกว่าดูจาก lead ครับ lead lead ก็คือกลุ่มเป้าหมายที่แบบเรายังไม่ได้มาเป็น account นะภาษาเซลล์ lead ก็คือคนที่ยังไม่เจอเรามาก่อนไม่รู้จักเรามาก่อนหรือว่าเป็นลูกค้าของลูกค้าเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ย ซึ่งเราไปดูแลไม่ถึงใช่ไหม เราก็เลยจะต้องจ้างเซลล์เนี่ยเพื่อให้ไปวิ่งหาลูกค้ากลุ่มนี้แหละ ก็คือกลุ่มใหม่ๆ ส่วนใหญ่บริษัท เอส เอ็ม อี อ่ะจำเป็นมากที่ต้องเริ่มจ้างเซลล์ในการเขาเรียกขยายตลาดนะครับ จะต่างกับเซลล์บริษัทใหญ่ บริษัทใหญ่เนี่ยบางทีไม่ได้จ้างคุณมาขยายแล้วนะ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นขยายอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่คือเน้นคุณมาดูแลลูกค้าปัจจุบัน โดยเฉพาะ Key Account เนี่ย แล้วก็รักษายอดขายเพิ่ม มันจะเป็นท่านั้นสักมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็น เอส เอ็ม อี คุณก็ต้องการคนที่โปรไฟล์มาจาก เอส เอ็ม อี เหมือนกันจะดีนะครับ คนที่แบบเน้นเรื่องขยายตลาดนะครับ เพราะเป้าหมายของการจ้างเซลล์อะ แทบทุกที่แหละนะ จะต่อให้เป็นบริษัทใหญ่ ก็คืออยากได้เซลล์มาขยายตลาดอยู่ดีนะครับ เว้นแต่ตลาดมันเรียกว่าเป็นตลาดเบอร์หนึ่งไปแล้วมันตันแล้วอ่ะ อันนี้มันก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราเริ่มจ้างคนมาเรามาดู Account ก่อน อย่างแรกเนี่ยกลุ่ม Account ที่เป็นฐานลูกค้าปัจจุบันเนี่ย สมมติเราเป็นเจ้าของใช่ไหมผมเป็นเจ้าของ เราต้องเริ่มมีการถ่ายโอนงานเนี่ยให้เซลล์ เช่นดูว่าในมือสมมติมือผมเนี่ยมีประมาณ สามสิบ ที่ ผมจ้างมาสองคนใช่ปะ ถ้าผมเอาสบายเลยผมก็แบ่งให้คนละ สิบห้า ที่นะครับ คละเคล้ากันไปทั้งใหญ่ทั้งเล็ก เพียงแต่เราก็ยังดูภาพรวมนะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาเราก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้ แล้วก็เข้าไปประกบลูกน้องได้นะครับ อันนี้ก็ทำได้ ทีนี้เนี่ยถ้าลูกน้องเรามี Account ถือแล้ว เขาก็ต้องได้ เค พี ไอ เพิ่มคือการไปหา lead ตัวนี้สำคัญหมายความว่าไง สมมุติ lead ในตลาดเนี่ยมันทำอย่างนี้ คือจำนวนลูกค้าที่เขาเรียกมีปัญญาซื้อเราอะตรงกับเรา match กับเรา อย่างเช่นผมขาย solar roof ใช่ปะที่แบบติดโรงงานนะ ผมได้ข้อมูลมาแล้วครับว่าโรงงานในเอาแค่รอบๆกรุงเทพอะมีเป็นพันเป็นพันนะ ที่แบบใหญ่แล้วก็มีศักยภาพในการซื้อด้วยนะครับ คือมีตังค์อะแล้วก็ใหญ่ แล้วเราก็ดูว่ามันเป็นพันเนี่ยแสดงว่าเด็กเราอะมันต้องวิ่งเข้าหาลูกค้านะครับ มี lead เยอะมาก ดังนั้นเนี่ยเขาถ้าเราจ้างเซลล์จำนวนคนแบบเยอะเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่จะแบบเขาเรียกเข้าถึงการ access นะเข้าถึง กลุ่ม account ที่ว่าเราน่าจะซื้อเป็นลูกค้าได้ได้เยอะกว่าถูกไหมมันก็ตรงไปตรงมาครับ กลุ่มนี้มันก็จะเยอะแล้วเราก็มีกองทหารน่ะมีทหารราบแบบไปออกศึกออกรบเยอะยิ่งเยอะก็ได้เปรียบนะครับ ตัวนี้มันก็จะ ช่วย ทำให้เรารู้แล้วว่าการจ้างคนเนี่ย มันควรจะมีจำนวนเยอะหรือน้อยนะ ยิ่งถ้าเงินเราหนาเนี่ยแล้วเราอยากไปไวๆอ่ะการจ้างเยอะในจำนวน lead ในตลาดที่เยอะครับ มันก็มีโอกาสนะ ผมก็พูดตรงๆว่าได้เปรียบค่อนข้างมากนะครับ แต่สำหรับผมเองผมผมก็ไม่ค่อยแนะนำอยู่ดีนะครับ ในการจ้างแบบทีหนึ่งสิบคนนะไม่ไม่ work อย่างแรงนะครับ ควรเริ่มอย่างนี้คือคือเราจ้างเยอะไม่ผิดนะ แต่เริ่มมาจากว่าสมมุติจ้างมาชุดแรกอาจจะสองคนเนี่ยเริ่มที่สองคนสามคนเนี่ย ดูก่อนว่าเฮ้ยผลตอบรับในตลาดเนี่ยมัน work หรือเปล่านะครับ เช่นเซลล์แบบเข้าไปลุยตลาดให้ สมมุติว่า train อะไรเสร็จแล้วเนี่ย ออกตลาดปุ๊บเราเห็นตัวเลขเห็นแบบกิจกรรมเห็น pipeline นะเห็น pipeline ภาษาเซลล์ก็คือเห็นตัว quotation มันออกอะลูกลูกน้องเราไปปุ๊บก็ทำโปรเจกต์ทำตั้ง budget ได้เนี่ยคือถ้ามันมีความถี่ที่สูงเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับที่จะจ้างเลยจ้างเยอะๆนะครับก็ให้ดูจากจุดนี้ไว้นะครับเพราะอย่าลืมนะจ้างคนยิ่งเยอะเนี่ยมันจะต้องมีการแบ่งให้เขาด้วยนะครับก็ดูพื้นที่การวิ่งอย่างเช่นว่าการแบ่งเขตอ่ะลองพูดเรื่องนี้ จะมันก็เกี่ยวกับจ้างคนเองนั่นแหละสมมุติว่าธุรกิจคุณเนี่ยมันต้องวิ่งแบบทั่วประเทศอ่ะ เขาเรียกว่าวิ่งเป็นภูมิภาคเป็น territory มันก็มียังไงภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อย่างเงี้ยถ้ามันต้องวิ่งหมดเนี่ยเห็นไหมคุณก็ต้องมีเซลล์ประจำเขตอยู่แล้วนะครับเขตเหนือเขตภาคกลางเขตภาคใต้อะไรเงี้ย มันก็ต้องมีจำนวนตามเขตนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้จำนวนเซลล์อ่ะเราจะต้องจ้างเยอะจ้างน้อยไหมนะครับหรือว่าอีกอันนึงเขาเรียกแบ่งตามกลุ่มอุตสาหกรรมอันนี้ถ้าเป็นพวกสาย B2B อย่างเช่นพวกซอฟต์แวร์ ไอ ที อ่ะส่วนใหญ่จะแบ่งแบบนี้เพราะว่าออฟฟิศลูกค้ามันอยู่กรุงเทพใช่ปะ ก็จะแบ่งแบบเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเช่นอ่ะกลุ่ม เอส เอ็ม อี กลุ่มแบบ Enterprise หรือว่ากลุ่มราชการเนี่ยมันก็จะคือจะต่างกันเลยเซลล์แต่ละคนก็คือจะเน้นดูเป็นอุตสาหกรรมไป ดูไฟแนนซ์ดูโรงงานดูพวกโรงพยาบาลดูพวกสถานศึกษาเนี่ยบางบริษัทก็แบ่งแบบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเซลล์แต่ละท่านจะได้แบบ เข้าไปอยู่แบบเจาะลึกในอุตสาหกรรมนั้นๆไปเลยนะครับมันก็จะมีความเชี่ยวชาญกว่าหรือว่ายิ่ง B2B มันมันต้องพึ่ง connection อ่ะบางที connection ในวงการอ่ะถ้าเกิดว่าข้าม connection ไปมันก็เสียเวลานะครับมันต้องไปเรียนรู้ใหม่ นะอันนี้ก็เป็นแนวคิดแล้วในการ จ้างคนที่ผมแบบสรุปให้อีกเรื่องนึงก็คือมันเป็นเรื่องที่ต้องจ้างทุกปีอยู่แล้วครับคือการจ้างเพื่อป้องกันคนลาออกนะครับส่วนใหญ่มันก็จะมีโอกาสไงในการไปจ้างพวกจบใหม่หรือว่าประสบการณ์ไม่มากเพื่ออะไรเพื่อมาเป็น train มาเป็น trainee อ่ะเออคำนี้ก็มาเป็นแบบลูก train ฝึกงานได้แล้วก็แบบพอไอตัวมือโปรมันออกไปเนี่ยก็เอาคนเก่ามาเสียบเนี่ยแหละครับอันเนี้ยมันก็จะลดปัญหาเรื่องของการแบบ ทำให้มัน seamless ก็คือไร้รอยต่อใช่ไหมไร้รอยต่อก็คือว่าตัวเซลล์เนี่ยออกไปเซลล์ใหม่เข้ามาเสียบปุ๊บนะครับมีระบบ CRM หรือมีพวก sales report ให้ใช้ด้วยเนี่ยมันก็จะทำงานต่อเนื่องได้เป็นอย่างดีนะเพราะฉะนั้นแล้วแนวคิดในการจ้างเซลล์นะครับอ่ะอันแรกคือเอาไว้ขยายตลาดนะครับอันที่สองคือดูแลลูกค้าปัจจุบันได้เลยนะส่วนใหญ่ก็ขยายตลาดนะจะเป็นเรื่องเรื่องหลักเลยของการจ้างเซลล์เรื่องที่สามนะครับก็เอาไว้ป้องกันเรื่องของพนักงานลาออกแบบกระทันหันนะครับควรจะมีการจ้าง เพิ่มขึ้นทุกปีอยู่แล้วเพราะว่า มันจะมีค่ากลางนะอย่างเช่นคนลาออกเนี่ยเขาเรียก turnover rate turnover ก็คือแบบต่อปีเนี่ยองค์กรแทบทุกที่อ่ะมันควรจะเฉลี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ทุกปีจะต้องมีคนออกสิบคน มันอาจจะมีสักคนสองคนนั่นแหละครับ ก็เป็นไปได้ว่าทีมเซลล์เนี่ยอาจจะมีคนลาออก ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปลี่ยนงานไปได้งานใหม่นะครับ หรือว่าแบบไปทำอย่างอื่นนะมันก็ประมาณนี้แหละ ก็เป็นสิทธิ์ของลูกน้องเราอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าคอนเซปต์นะครับในการจ้างเซลล์นะ อย่างที่ผมปูให้ตั้งแต่แบบพื้นฐานเลย แล้วก็เรื่องของปัจจัยต่างๆเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราได้นะครับ ถ้าท่านใดเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นผู้บริหารเนี่ย ผมว่าควรฟังมาก หรือว่าเป็น sales manager ก็ควรเหมือนกันนะครับ พบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านได้ใหม่นะครับ หรือว่าถ้าใครสนใจศาสตร์บริหารทีมขายแบบครบวงจร แล้วก็เต็มรูปแบบเนี่ย ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกรานี้นะครับ ตัวรายละเอียดคอร์สเนี่ยจะอยู่ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือถ้าสนใจก็ทักตัวไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ผมสวัสดีครับ